ตู้ consumer unit นะฮะว่ามันประกอบอะไรบ้างนะตัวแรกๆก็คือตัวตู้นะฮะเวลาเราซื้อมามันจะได้ตู้เปล่าๆใช่ไหม แล้วภายในตู้ประกอบด้วยอะไรนะก็คือนะ ตัวแรกนะ bar ground นะฮะ อันที่สองก็คือ bar neutral นะฮะหรือว่า neutral bar นะ ส่วนที่3นะฮะที่เราต้องซื้อเพิ่มมาก็คือตัว main breaker นะฮะ นะและส่วนที่ 4 ก็คือ circuit breaker ของวงจรย่อยนะฮะ ตัว main breaker มันจะเป็นเบรกเกอร์ประเภท2 pole นะส่วนเบรกเกอร์ย่อยนะฮะจะเป็นเบรกเกอร์ชนิด1 pole นะและอีกขั้วหนึ่งมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมนะขั้วหนึ่งก็คือนะฮะมันจะต่อจากข้างหลังนะครับนะ เวลา circuit ถ้าดูจริงๆนะฮะโครงสร้างของประกอบของวงจรนะฮะภายในตู้นะถ้าเป็นแบบ plug on นะฮะ ตู้แบบ plug on มันจะมีวงจรสำเร็จนะฮะอยู่ในแผง ของมันเลยนะ อีกตู้แบบหนึ่งก็คือแบบ ดินเลียวนะฮะดินเลียวนั้นก็คือนะฮะ มันจะเป็นตู้เปล่าๆใช่ไหมแล้วก็มีโครงยึดเฉยๆนะซึ่งเราต้องมาต่อวงจรเอาเองนะ ต่อวงจรให้มันเสมือนกับตัว plug on เนี่ยลักษณะนี้นะ ซึ่งตำแหน่งของ neutral bar กับ ground bar นะฮะบางยี่ห้อบางรุ่นนะฮะมันก็ไม่ได้อยู่ในลักษณะของที่ว่าบางรุ่นจะอยู่ติดกันใช่ไหมอย่างนี้ บางรุ่นมันก็อาจจะอยู่ฝั่งซ้ายบ้างนะฮะ bar neutral อยู่ฝั่งซ้ายนะ ground อยู่ข้างบน ลักษณะนี้นะครับซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะจุดสุดท้ายก็คือเราก็ต้องทำให้เป็นเสมือนวงจร ของตู้แบบนี้นะฮะตู้สำเร็จนะ